สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปในช่องเล่าเรื่องรถ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารรีวิวการใช้จริง และโปรโมชั่นแต่ละเดือนของแต่ละค่ายที่อัปเดตมาให้ชมและฟังกัน รู้ไหมว่า All New Mitsubishi Triton กระบะขนาด หนึ่ง ตัน ที่มีการพัฒนาภายใต้แนวคิด พลังแกร่งคู่ใจสายลุย Power of Adventure โดย All New Mitsubishi Triton ได้เปิดตัวครบทุก line-up ในประเทศไทยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเขาได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด ห้า ดาว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จาก เอ็น แคป ครับ โดยย่อมาจาก Australia New Car Assessment Program ครอบคลุมโดยรถ Double Cab ทั้งขับเคลื่อน สอง ล้อ และขับเคลื่อน สี่ ล้อ ที่ถูกจำหน่ายในประเทศออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ครับ โดย All New Triton นับเป็นรถกระบะ Double Cab สี่ ประตู รุ่นแรกที่ได้รับความรับรองความปลอดภัยมาตรฐานสูงสุดในการทดสอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามารู้จักกับ เอ็น แคป กันสักหน่อยนะครับ เอ็น แคป เนี่ยถือว่าเป็นกระบอกเสียงอิสระนะครับที่ควบคุมการขนส่งสำหรับในประเทศออสเตรเลียและประเทศนิวซีแลนด์ตั้งมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แล้วนะครับก็กว่า สามสิบ ปีมาแล้ว เอ็น แคป เองยังได้รับการเผยแพร่อย่างต่อเนื่องและทำการทดสอบแบบนี้เพื่อความปลอดภัยสำหรับรถรุ่นต่างๆที่เข้ามาจำหน่ายในประเทศออสเตรเลีย และรู้ไหมครับว่าปลายปีที่แล้วที่ผ่านมานะครับตัวของ All New Mitsubishi Triton ยังได้รับรองมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุด ห้า ดาว จากการทดสอบการชนรถยนต์ใหม่จาก Asian เอ็น แคป ที่ออกจำหน่ายในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ โดย Asian เอ็น แคป ก็คือ New Car Assessment Program of Southeast Asia Country นั่นเองครับ จากใน วี โอ ครับเราจะเห็นนะครับว่าจะมีการทดสอบการชนด้านหน้านะครับเต็มๆนะครับแล้วก็จะมีการชนนะครับแบบเยื้องนะครับที่เข้าไปหาในตัวของคนขับเราจะเห็นนะครับว่าในระบบความปลอดภัยต่างๆเนี่ยไม่ว่าในตัวของถุงลมนิรภัยต่างๆที่มีในตัวรถเนี่ยได้มีการทำงานนะครับและเราก็จะเห็นว่ามีการทดสอบการชนด้านข้างถุงลมด้านข้างได้มีการทำงานทันทีทันใดเวลาที่ตัวรถถูกกระแทกเข้าไปนะครับแต่ว่าในข้อมูลนี้เรายังไม่มีการบอกเล่านะครับว่าตัวรถเองที่ถูกกระแทกด้านหน้าและด้านข้างเนี่ยในความเร็วทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่แต่เราได้มีโอกาสมีคลิปเก่าที่ใช้ความเร็วประมาณนะครับกระแทกอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเก้า หรือ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คราวนี้เรามาดูครับเราจะเห็นการชนด้านหน้านะครับที่ชนเข้าไปอัดกำแพงตัวรถเราเห็นถุงลมด้านหน้าได้ทำงานนะครับและก็ตัวเข็มขัดนิรภัยที่รัดบุคคลที่อยู่ด้านหลัง และมีการกระแทกกับตัวเสานะครับ อันนี้ก็จำลองในการกระแทกกับเสาไฟต้นไม้ได้เป็นอย่างดี เราจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมีการพับยู่ลงไปเหมือนกันนะครับ ความเร็วที่เขาทดสอบเนี่ยกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงใครรู้บอกด้วย เราจะเห็นว่ามีการทดสอบในเรื่องการใช้สายนะครับเข็มขัดนิรภัยหลังเวลาเรามีการเบรกรุนแรง การดึงกลับเราเห็นนะครับมีการกระแทกตัวกระจกด้านหน้านะครับและมีการกระแทกตัวกระจังด้านหน้า เวลาเราชนบุคคลภายนอก หรือแม้กระทั่งการชนครับที่ชนเข้าไปกับในตัวของบุคคลเดินเท้าข้างนอก คราวนี้เรามาดู detail นิดนึงนะครับ เราจะมองเห็นการชนการกระแทกต้องไปดูในตัวหุ่นที่เขาเอามาจำลองว่าผู้โดยสารผู้ใหญ่ที่นั่งอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ผู้โดยสารที่เป็นเด็กที่นั่งอยู่ในตัวคาร์ซีทด้านหลังเนี่ย ในการทดสอบการชนเนี่ยทางกายภาพส่วนใหญ่นะครับที่เราเห็นนะครับว่ามันมีจุดต่างๆในตัวหุ่นเนี่ยได้รับการประเมินนะครับความปลอดภัยจากคะแนนตรงนี้ดีนะครับ มันก็เท่ากับว่าในการขับขี่เวลากระแทกจริงๆเนี่ยมันลดความเสียหายกับในตัวของผู้โดยสารนะครับ ก็คือในการลดการเจ็บนะครับ แล้วก็โดยการที่เราดูครับจากหุ่นเนี่ยก็คือบริเวณหน้าอกขานะครับของผู้โดยสารทั้งด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยมีการบาดเจ็บหรือการกระแทกน้อยลง หน้าผากด้านหน้า หรือตัวศีรษะของผู้โดยสารที่เวลากระแทกนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของถุงลมนิรภัยที่ทำงานเนี่ยมันก็จะเห็นเลยว่าได้รับคะแนนตรงนี้ดีมากขึ้นนะครับ ก็ลดอาการบาดเจ็บคะแนนส่วนใหญ่ก็เลยทำให้ในตัวของ Mitsubishi Triton เนี่ยได้ผลการทดสอบที่ดี ในการทดสอบหลีกเลี่ยงการชนนะครับประสิทธิภาพของ Triton อยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ โดยการประเมิน Safety Assist ทุกด้านเนี่ยรวมกันเป็นคะแนนเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นเกณฑ์คะแนนสำหรับ ห้า ดาวนะครับ Mitsubishi Triton ก็เลยได้ไปและ Triton เองเนี่ยยังติดตั้งระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี นะครับที่สามารถตรวจจับและตอบสนองต่อยานพาหนะอื่นๆ รวมไปถึงคนเดินเท้า คนปั่นจักรยาน และผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ในสถานการณ์ต่างๆผสมกันนะครับอย่างที่เราเห็นในรูปแล้ว มาพูดคุยรายละเอียดของ All New Triton กันสักหน่อยนะครับว่าตัวโครงสร้างของตัวรถเนี่ยมากับตัวถังนิรภัยนะครับ อาร์ ไอ เอส อี หรือ Reinforced Impact Safety Evolution ที่มีความแข็งแกร่งสามารถรองรับแรงปะทะและลดการยุบตัวของห้องโดยสารเมื่อเกิดอุบัติเหตุได้อันนี้ก็แสดงได้เห็นจากวิดีโอแล้วนะครับ พร้อมด้วยเข็มขัดนิรภัยและถุงลมนิรภัย เอส อาร์ เอส แปด ตำแหน่งนะครับสำหรับในรุ่น Double Cab และวงเล็บนิดนึงนะครับจำหน่ายในออสเตรเลีย โดยอุปกรณ์นี้นะครับขึ้นอยู่กับประเภทตัวถังและรุ่นย่อยที่จำหน่ายในแต่ละประเทศที่เอาไททันนี้เข้าไปนั่นเองนะครับ เสริมด้วยความปลอดภัยนะครับในการปกป้องอุบัติเหตุนะครับอาทิระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวครับ เอ เอส ซี Active Stable Control ที่ช่วยควบคุมการลื่นไถลออกนอกเส้นทางในภาวะที่รถเสียสมดุลด้วย ระบบช่วยชะลอความเร็ว เอฟ ซี เอ็ม ครับ Forward Collision Mitigation ที่มีการตรวจจับคนเดินถนนและผู้ขับขี่จักรยานยนต์ซึ่งจะถูกติดตั้งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย โดย All New Mitsubishi Triton ถือเป็นรถกระบะหนึ่งตันของ Mitsubishi นะครับ โดยต้นกำเนิดเนี่ยมาจากในรุ่น Fronte ออกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะ ก่อนจะมาผลิตอย่างต่อเนื่องยาวนานมาถึง สี่สิบห้า ปี มากกว่า ห้า เจเนเรชัน และจำหน่ายไปแล้วกว่า ห้าจุดเจ็ด ล้านคันใน หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศทั่วโลก กลายเป็นรถสำคัญในเชิงกลยุทธ์ระดับโลกของ Mitsubishi Motors เลยทีเดียว โอ้โห บอกเลยนะครับว่าเห็นแบบนี้มั่นใจเลยนะครับว่าใครที่จ้องจะเลือกซื้อกระบะสักคันหนึ่งเนี่ย All New Triton นี้แสดงให้เห็นถึงในการออกแบบและในการใส่ใจทั้งการเป็นเจ้าของรถและการที่เราเป็นผู้ร่วมถนนนะครับ หรือคนเดินเท้าและผู้ร่วมทาง ถ้าเห็น Mitsubishi Triton มาก็เบาใจได้หน่อยนึงไหมว่ารถของเขานะครับ ก็สามารถที่จะลดอุบัติเหตุ ลดการบาดเจ็บไปได้ แต่สุดท้ายนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกคนนะครับที่ใช้รถร่วมถนนด้วยกันนะครับ ต้องไม่ประมาทและมีสมาธิในการขับขี่ และอย่าลืมนะครับ ไม่ขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนดนะครับ อันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับ อย่าลืมครับ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตามกันทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่า Facebook Fanpage TikTok YouTube และกดกระดิ่งแจ้งเตือนครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราที่มาให้ทุกวัน วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อน เจอกันคลิปหน้าจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาเสนอเป็นเรื่องอะไร ฝากติดตามด้วย วันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อน สวัสดีครับ